ก็สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่คลิปนี้ก็จะดึกหน่อยนึงนะคะเนาะเพราะว่า นาคเพิ่งไปรับคนมานะคะเนาะ พอดีไปรับ พ่อพี่จุก <laughs> ไปรับพ่อพี่จุกเพิ่งกลับมานะคะ อันนี้คือเราก็มาทำคลิปนะพ่อพ่อแม่ อันนี้นะคะ พ่อพ่อแม่ดูวันนี้หวยลาวออกอะไร บน430นะคะ เลขล่าง74ของเรามาดูนะคะ เข้าอะไร30ทุกล็อกนะพ่อพ่อแม่ แล้วดูตัวคัดเด่นนะคะ คัดเด่นที่หน้าคัดออกมามี7มี9มี3มี0อันนี้คืองบน้อยสุดแล้วนะพ่อพ่อแม่ เพราะฉะนั้นนะคือตรงเนี้ยคือมันเป็นจุดที่ วัดดวงวัดใจนะคะ แต่อันเนี้ยคือมันเขาก็ยืนพื้นนะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ดูลาวของเรานะมันเดินนะพ่อพ่อแม่ วันนี้หน้าก็ได้เยอะ เยอะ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 มาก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 นะพ่อพ่อแม่ นี่แหละใกล้อยู่ตรุษจีนแล้วนะพ่อพ่อแม่จะซื้ออะไรไหว้ก็ไปซื้อเลย <laughs> จะไปซื้ออะไรเส้นก็ไปซื้อเลย <laughs> เนี่ยดู พ่อพ่อแม่ดู แต่หลักเลขนาคทำเสร็จแล้วนะพ่อพ่อแม่ใครที่จะเอาหลักเลขไปก่อนน่ะ ใครที่จะเอาหลักเลขไปดูก่อนก็พิมพ์มานะ พ่อพ่อแม่ท่านใดที่จะเอาหลักเลขไปดูก่อน หลักเลขนี่หมายถึงว่าหน้าหลังนะพ่อพ่อแม่ หน้าเสร็จแล้ว หลังเสร็จแล้วของเรางวดนี้หน้าเข้าไหมหลังเข้าไหมเดี๋ยวนาคให้ดู พ่อแม่ พ่อพ่อแม่มองดูนะ เดี๋ยว อันนี้นะ อันนี้คือลาวพัฒนาเห็นไหมของเรา เห็นไหมเดี๋ยว โอ้นาคไม่ได้เอา อันนั้นมาด้วยนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยพ่อพ่อแม่มองดู หน้ามาหลังมานะคะ แล้วก็อันเนี้ยที่นาคย้ำให้เนี่ยพ่อพ่อแม่ อันเนี้ยที่นาคย้ำให้เนี่ย ถ้าพ่อพ่อแม่เอาเป็นนะพ่อพ่อแม่ไขว้แบบนี้เลย อันนี้ใช่ไหมอันนี้1อะไร14 14 15อันนี้อะไร อันนี้3อะไร อันนี้34 35อันนี้อะไร อันนี้7ใช่ไหม74 75อันนี้6 64 65แค่นี้นะพ่อพ่อแม่ ถ้าพ่อพ่อแม่เอาเป็นน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคือเราก็ต้องพิจารณานะคะพ่อพ่อแม่ก็ต้องมองว่าเราอยากได้แบบไหนเราก็คือจัดไปนะคะ ระบบตัวเลขหน้าหลังเสร็จแล้วนะหน้ากวางตารางล็อกเสร็จแล้วนะใครจะเอาก็ติ้งหน่องมาบอกได้เลยนะพ่อพ่อแม่ ใครจะเอาไปพิจารณาก่อนก็จัดไปนะคะแต่แผ่นนี้ยังไม่เสร็จนะ แผ่นนี้คือมันจะต้องทำ โอ้วางล็อกเยอะ ยังไม่เสร็จ แต่ที่เสร็จแล้วก็คือหน้าเสร็จแล้วหลังคือเสร็จแล้วนะแผ่นขาวนะพ่อพ่อแม่ใครจะเอาไปดูก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันเสาร์ไม่มีหวยลาวหรอก ก็ เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวนะพรุ่งนี้วันที่ไหน7 8นู่นน่ะ วันจันทร์ก็เป็นวันนู่นน่ะวันที่เท่าไหร่อ่ะพ่อพ่อแม่ก็ไปนับดูนั่นแหละ ใครจะเอาไปพิจารณาก่อนได้เลยพ่อพ่อแม่หวยลาวของเราเนี่ยมันโอเคนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม เนี่ยพ่อพ่อแม่ได้คะแนนแล้วงวดที่แล้วนะ เนี่ยดูดิ หน้าก็โอ้โหทั้งหมดเลยอะแต่งวดเนี้ยคือ ได้แต่เลขท้ายนะพ่อพ่อแม่ได้แต่เลขท้ายแต่หน้าหลังอ่ะที่เราไขว้น่ะก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างแหละพูดถึงว่านะ แต่เนี้ยพูดถึงว่าเนี่ยอันเนี้ยคือเราได้แบบนี้ไง แล้วก็อันนี้คือวัดดวงวัดใจ หลักเลขที่น่าคัดออกมาก็คือมี7มี3มี0มี9เห็นไหม ไว้ออก430เนี่ยของเราเนี่ย พ่อพ่อแม่สังเกตดูนะ อันนี้เป็นล็อกใหม่นะพ่อพ่อแม่นาคเอามาเข้าล็อกนี้ไว้ ส่วนชุดนี้นะคะไม่ทำแล้วเพราะว่ามันเดินมาไม่เป็น10หน่วยอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม เนี่ยนาคเอาตารางล็อกใหม่มาเข้าไว้เห็นไหมก็คือเข้านะก็คือเดินนะพ่อพ่อแม่ดู ลาวของเรามันคือโอเคนะพ่อพ่อแม่เนี่ยมันเป็นคะแนนที่สะสม แต่คะแนนก้อนนี้คือเป็นคะแนนที่ใหญ่หลวงมากๆนะคะงวดที่แล้วก็เป็นคะแนนที่สะสมแต่เป็นคะแนนที่ใหญ่หลวงมากๆนะคะ งวดนี้ก็เป็นคะแนนที่สะสมแต่ก็เป็นคะแนนที่ เยอะมากๆอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราได้คะแนนแล้วใช่ไหมใกล้จะตรุษจีนแล้วนะพ่อพ่อแม่ใกล้จะวันจ่ายแล้วนะ จะไหว้อะไรจะซื้ออะไรกันก็ไปซื้อซะ <laughs> เนี่ย แต่หลักเสร็จแล้วนะพ่อแม่พรุ่งนี้เช้านะคะ หรือพรุ่งนี้แหละเอาตอนไหนก็ได้ ใครจะเอาอะไรก็ติ้งหน่องมา แต่บอกไว้ก่อนนะ ใบนี้ยังไม่เสร็จนะ แต่หวยรัฐบาลไทยอ่ะพ่อแม่ทำไม พูดถึงหวยรัฐบาลไทย คือเหมือนล็อกเนี่ยนาคเอาสูตรหวยลาวเนี่ยเอาชุดหวยลาวนี่แหละไปทำไทยอ่ะพ่อแม่ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาเดินยังไม่ปกติอ่ะพ่อแม่เข้าใจไหมคำว่าปกติเนี่ยคือเวลามันจะต้องเดิน ในล็อกที่เราวางอ่ะ แต่อันเนี้ยคือมันยังเป๋อยู่ไงพ่อแม่เข้าใจไหมเป๋ซ้ายเป๋ขวาอ่ะ แล้วล็อกตัวเลขนะพ่อแม่ล็อกตัวเลขแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปไหนแล้วล่ะ ล็อกหน้าหลังเสร็จแล้ว แล้วก็ล็อกที่เราจะต้องเอามายืนพ่อแม่ ตารางล็อกอันนั้นโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะ ตารางล็อกนั้นโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะ ไม่ใช่งวดหน้ามันจะมาบอก แถวแรกนะคะก็คือ ล็อกกลาง แถวแรกล็อกกลาง เนี่ยงวดต่อไปเนี่ยคือหลักเลขเขาโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะ ถ้าหลักเลขชุดนี้โผล่ขึ้นมานะของเขามันจะต้องมา แต่ทีเนี้ยวันนี้นาคก็ตามเอานะพ่อแม่แต่มันยังไม่ออกก็คือไม่เป็นไรนะคะ ของเราก็โป๊ะโป๊ะเนี่ยพ่อแม่ถามว่าคะแนนสะสมเนี่ย มันก็เยอะมากๆมากๆมากๆเนี่ยพ่อแม่ เนี่ย พูดไปแล้วมันก็ ถ้านาคมองแบบนี้นะพ่อแม่นาคก็มานั่งคิดเหมือนกันทำไมมันเดินดีจังเลยเนาะ เราทำไมเพิ่งมาเห็นเนี่ย ถ้าเราเห็นตั้งนานแล้วนาคก็เอาให้พ่อแม่ตั้งนานแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยดูดิอันเนี้ยก็เข้าเนี่ย ของหน้าหวยลาวตอนเนี้ยเข้าดีเลยพ่อแม่ โป๊ะโป๊ะเลยอ่ะ บอกใครใครก็จะเชื่อแล้วพ่อแม่ <laughs> ไม่มีใครก็เชื่อหรอกขนาดตัวเราเรายังไม่เชื่อเลย นาคไม่เชื่อนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวงวดหน้านี่แหละ เดี๋ยวงวดหน้าดู นาคกำลังนั่งมอง หลักเลข ของวันจันทร์ คือถ้าตารางล็อกที่เราทำนะพ่อพ่อแม่ถ้ามันออกมาแบบ เหมือนเราวางแล้วเลขมันเดินน่ะ อ่ะ แต่ก็ต้องพ่อพ่อแม่ก็ต้องมีคนถามใช่ไหมมันจะเดินแบบไหนพ่อพ่อแม่โอ้มันหลายอย่างถ้านาคอธิบาย แต่ณตอนเนี้ยคือวันนี้นะพ่อพ่อแม่ช่วงกลางวันนะนาคก็เลยนั่งดู หวยรัฐบาลเนาะ เราก็เอาแบบชุดของเรานี่แหละ เราจะเอาไปทำเหมือนของรัฐบาล โอ้นั่งไปนั่งมาจนโอ้เวียนหัวเลยพ่อพ่อแม่เนี่ยนั่งปวดหัวยังไม่หายเลยนาคขับรถตั้งแต่ จากบ้านไปที่ชลบุรีไปรับพ่อพี่จุกกลับมาบ้าน กว่าจะกลับมาถึงเนี่ยนาคก็มาทำคลิปอีก แต่ก็ เด้งอ่ะ คะแนนมันเด้งขึ้นตั้งแต่อยู่ชลบุรี <laughs> จอดรถนาคจอดรถก่อนนะนี่ดูสิยอดมันเข้าเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ลุ้นอยู่ข้างถนนคนเดียวนะ <laughs> ลุ้นอยู่ข้างถนนคนเดียวอ่ะพ่อพ่อแม่คิดดู เดี๋ยวน่าจะทำขึ้นมานะพ่อพ่อแม่เนาะล็อกเนี้ย แต่ คือถ้าพ่อพ่อแม่อยากได้เยอะพ่อพ่อแม่ก็ต้องพิจารณาเอาเองนะ ส่วนหลักเลขที่นาคคัดออกมาให้เนี่ยอันเนี้ยคือมันก็เป็นแบบวัดดวงวัดใจแต่ถามว่า ถ้าสี่หลักเราไขว้ออกมาแล้วเราจะได้กี่ชุด สี่หลักเราไขว้ออกมาแล้วได้6ชุด ถ้าห้าหลัก ไขว้ออกมาแล้วคือได้10ชุดนะคะพ่อพ่อแม่ มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราหรอกคือพ่อพ่อแม่ก็คือจัดไปขอให้เราได้คะแนนทุกวันนะคะพ่อพ่อแม่วันนี้ก็มาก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  นะคะ เราได้แล้วเราก็พักผ่อนพ่อพ่อแม่เราไม่ต้องไปอะไรกับมันเยอะแยะมากมาย เรา จะไปต่อก็ได้ไม่ไปต่อก็ได้นะพ่อพ่อแม่ ได้แล้วก็พอหยุด นะคะ นอนพักผ่อน เดี๋ยวก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะนั่งเทียบ เอาชุดลาวกับชุดรัฐบาลมาเทียบดูอีกทีหนึ่ง แต่ของรัฐบาลไทยนี่คือ คืออันที่นาคทำเก็บไว้อะมันก็ยังเดินอยู่นะพ่อพ่อแม่แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวนาคขอดูก่อน ว่าจะเอาลงให้ไหม มันจะคือไหมกับหลักเลขที่เราทำมันจะต้องหาตารางล็อกขึ้นมาใหม่ ถ้าเวลาล็อกเขาเดินนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเดินเป็นแบบนี้เลยนะพ่อพ่อแม่มันก็จะเดินเป็นขบวนแบบนี้เลยนะ เนี่ย เนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะพ่อพ่อแม่ เดี๋ยวนาคต้องไปบ้านนู้นก่อน ก็ได้แล้วก็พอแล้วนะพ่อพ่อแม่อะส่วนพ่อพ่อแม่ ที่ โทรมาเนาะ พ่อพ่อแม่จะเข้าโปรนะพ่อพ่อแม่ไปคอมเมนต์ ใต้โพสต์นะส่วนพ่อพ่อแม่ที่จะเข้าโปรเดือนเนาะ โปรเดือนนะพ่อพ่อแม่ใครที่จะเข้าโปรเดือนไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะโพสต์ไหนก็ได้นะคะบอกว่าจะเข้าโปรเดือน นาคก็จะปลด ตัวล็อกตัวนี้ออกให้นะคะคือมันก็จะได้เข้าไลน์ได้นะพ่อพ่อแม่ถ้าอย่างนั้นมันเข้าไลน์ไม่ได้นะพ่อพ่อแม่ แต่ถามว่าโปรเดือนที่นาค ที่พ่อพ่อแม่ให้นาคมาเนี่ย ที่นาคตั้งขึ้นมาเนี่ย <laughs> ถ้าเราพูดตามหลักความเป็นจริงแล้วนะถามว่า ถ้าส่วนตัวนาคนั้นนาคก็มันไม่แพงหรอก มันก็สมเนื้อสมน้ำไงพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปใช้สมองอะไรเลยพ่อพ่อแม่มีหน้าที่แต่งตัวสวยๆเข้าใจไหม ถ้าพ่อก็แต่งตัวหล่อๆถ้าแม่ก็แต่งตัวสวยๆทาปากเปิดพัดลม เอาเก้าอี้เอนมาแล้วก็ มานั่งดูใบที่นาคส่งให้นอนดูใบที่นาคส่งให้พิจารณาพ่อพ่อแม่อันนั้นก็ถือว่ามันเป็น อาหารเสริมของเราถือว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะแนนสะสมของเราเนาะเราอย่าไปคิดอะไรเยอะนะพ่อพ่อแม่ หลักสไตล์ของนาคคือยังไงเขาก็ต้องมา หน้าหลังอ่ะ แต่หวยลาวนี่งวดก่อน เขามา งวดก่อนมาทั้งหน้าทั้งหลังใช่ไหม จ้ะ งวดก่อน งวดก่อนก็มาทั้งหน้าทั้งหลังนะงวดของวันพุธมาทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วงวดของวันจันทร์ มาหลัง แล้วงวด อันนี้ของวันอะไรเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ อันนี้ก็มาทั้งหน้าทั้งหลังนะ เนี่ยอันนี้คือมาหลัง เนี่ยคือมันจะสลับแบบนี้กันนะพ่อพ่อแม่มัน ไม่รู้อะแต่น่าคิดว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะพ่อพ่อแม่ นั่นเห็นไหม ว่าแล้ว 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 มันไม่ผิดเลยกับที่นาคเพ่งเล็งไว้นะพ่อพ่อแม่ นาคเพ่งเล็งไว้เลยนะ เลขอะ นาคคิดว่ามันจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบเนี้ย เพราะว่าเลขเนี้ยคือมันเยอะไง แต่เราก็ยังไม่ได้ดูถี่ถ้วนแต่มันมาก็คือโอเคแหละพ่อพ่อแม่ อันนี้เราก็ได้คะแนนสะสมเพื่อที่จะไปซื้อของ <laughs> ของไหว้ตรุษจีนนะพ่อแม่ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์อีกรอบนึงนะ แต่นาคไม่รู้ว่าเขาจ่ายกันวันไหน น่าจะจ่ายอาทิตย์หน้า ใช่ไหม ไม่ใช่อาทิตย์นี้นี่ จ่ายอาทิตย์หน้า จ่ายอาทิตย์หน้า แล้วก็ไหว้ น่าจะเป็นไหว้หลังจากจ่ายไม่กี่วันน่ะ นั่นแหละ เราก็ยังมีเวลาอีก เดี๋ยว วันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ทัน นั่น ทันอีกอาทิตย์หนึ่ง พ่อพ่อแม่ ก่อนที่เราจะไป จับจ่ายของ <laughs> ไหว้เจ้าก่อน <laughs> ใครเตรียมอะไรก็เตรียมไปนะพ่อพ่อแม่ แต่ของนาคไม่อะไรหรอกเนาะ แต่คนที่เขาเคยไหว้เขาก็ไหว้ แต่ของนาค เป็นพุทธไง คือนาคก็ไหว้ของนาคทุกวันพระอยู่แล้วนะคะ พ่อพ่อแม่คือไม่ได้เน้นว่าเป็นตุจงตุจีนนะคะ เนาะ แต่ทีนี้ด้วยประเพณีที่แบบว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบผสมผสานน่ะ ไทยพุทธไทยจีนอย่างเงี้ย ใครจะไหว้ก็ไหว้อย่างเงี้ย แต่ทีนี้เราพูดถึงว่าที่นาคพูดน่ะ คือว่าเรามีคะแนนแล้วไง <laughs> พ่อพ่อแม่เห็นไหม เรามีโชคลาภแล้วไง เราก็มีปัจจัย เราก็มีคะแนนไปซื้อแล้วไง เนาะ จะได้น้อยได้มาก คืออันนั้นมันแล้วแต่การที่ว่าพ่อพ่อแม่จะลงคะแนนนะ อันเนี้ย แต่วัดดวงวัดใจมันก็คืออันนี้ไง เนี่ย สี่หลัก ถ้าเข้าชุดกันแล้วก็จะได้หกชุด แต่อันเนี้ยห้าหลักเข้าชุดแล้วก็จะได้ 10 ชุด โอ้ วันนี้โป๊ะโป๊ะค่ะ พ่อพ่อแม่ จัดแจงหมด นาคก็รูดเลย พอรูดเสร็จนาคก็มาเข้าชุด พอเข้าชุดเสร็จ นาคก็มาเอาชุดวัดดวงวัดใจก็คืออันนี้นะคะ ก็คือนาคเอาหลายสเต็ป พ่อพ่อแม่ หลายสเต็ปนี่หมายถึงว่า คือเราต้อง เอาให้ได้อะพ่อพ่อแม่สไตล์สายรูดยังไงมันก็คือได้อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปคิดหรอกว่ามันจะไปคู่กับอันนั้นคู่กับนี้ของหน้าคือมันวางหลากหลายสไตล์ ของเราคือ หน้าก็รูดแล้วพอรูดแล้วเสร็จใช่ไหมเราก็มาเข้าชุด พอเข้าชุดเสร็จเราก็มาเอาวัดดวงวัดใจเนี่ย ชุดงบน้อยของเราเนี่ย แค่นั้นเนี่ยพ่อพ่อแม่ ถ้ามันจะได้มันก็คือได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ นั่นแหละ เหมือนพ่อพ่อแม่เห็นนะเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ประมาณนี้นะพ่อแม่ แต่ไม่รู้หรอกว่ามันจะโหลดเสร็จกี่โมง เพราะเราก็เพิ่งกลับมา ก็มาทำคลิปนะ หลักเลขนะ ใครจะเอาก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ติ้งหน่องมาบอกนะ เดี๋ยวนาคส่งให้นะพ่อพ่อแม่ เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะ